สวัสดีค่ะ มิวสิกค่ะ รับบทเป็นแอนค่ะ
หนูชื่อแอนนะคะ ตอนนี้หนูกำลังป่วยอยู่ เราถึงต้องคอยฉีดยาให้หนูไงคะ
เราไม่รู้เลยว่าเราเป็นใครแล้วเราตื่นมาในที่ไหน ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าเรากำลังเจออยู่กับอะไร เพราะงั้นสิ่งที่เราเลือกที่จะทำก็คือการที่ปกป้องตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ อย่างเช่นตอนที่แบบเรากำลังเจอกับสถานการณ์ที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายถึงกับชีวิตเนี่ย เราก็เลยตัดสินใจที่จะเอาตัวรอดเอาไว้ก่อน ก็คือป้องกันตัวเองไม่ให้ไปเจอกับอันตรายค่ะ
เราอยู่ฝ่ายเดียวกันนะ
หนูควรจะรู้สึกไงเวลาเห็นหน้าตัวเองเปลี่ยนไปอะ
คำถามมันน่าจะเป็นว่ามันเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่านะคะ
จริงๆ ทุกการทำงานของหนูเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีอยู่แล้วที่จะทำให้เราเติบโต เพราะงั้นการที่ได้กลับมาทำงานในครั้งนี้แน่นอนว่าเราก็ต้องได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้น ได้รู้จักการทำงานที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ยังคงรู้สึก ว่าพี่คงเดชเป็นผู้มีพระคุณตั้งแต่ตอนแบบ Where You Belong สำหรับหนูจนถึงตอนนี้เขาก็ยังเป็นผู้มีพระคุณสำหรับหนูไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ คือเราได้มีโอกาสคุยกันก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่าได้มีโอกาสไปร่วมงานกับพี่คงเดชตอนนั้นไปรับรางวัลที่ประเทศจีนด้วยกันมา ทีนี้ก็เลยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เราก็ได้เล่าเรื่อง story เกี่ยวกับเราไป แล้วพี่คงเดชเขาก็มาบอกทีหลังว่า สิกรู้ไหมว่า inspiration เรื่องนี้มันมาจากสิกนะ ก็เลยรู้สึกบอกไม่ถูกว่าเอ้ยพี่คงเดชได้อะไรจากการคุยกับเราจนมันกลายมาเป็นเรื่องนี้นะ แต่ก็รู้สึกดีใจมากกว่าค่ะที่แบบเอ้ยเรื่องราวของคนคนหนึ่งเนี่ยมันทำให้ใครสักคนเกิด inspiration แล้วก็นำมาตีความจนมาถึงขั้นนี้ได้หนูก็เลยรู้สึกว้าวดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่คงเดชค่ะ
เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เราก็เคยเปลี่ยนมาแล้วเหมือนกัน นี่พวกเธอเล่นอะไรกันอะ
คุณแอนไม่อยากรู้หรอกเหรอว่าตัวเองเป็นใครอะ
หนูมักจะชอบตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็แบบเป็นคนแบบหม่นๆหน่อยๆ แต่ว่าเวลาที่เราอยู่ในโซเชียลออนไลน์หรือว่าเราแสดงให้แฟนคลับเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเลือกแสดงด้านที่มันเป็น positive มากกว่า แล้วเราจะเจอแบบกระแส anti เขาก็บอกมาว่าเฮ้ยแบบคุณ fake คุณแบบไม่จริงใจ แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ยด้าน positive ที่เราเลือกที่จะแสดงให้เขาเห็นน่ะมันก็คือตัวเรานะ เพียงแค่เราไม่ได้ยกด้าน negative ของเราออกมาแสดงด้วย เรียกว่าแบบเราก็เป็นการเปิดเผยตัวตนแบบไม่ได้ทั้งหมด แต่หนูเชื่อว่าทุกคนที่แบบมาติดตามเรา หนูอยากให้เขาได้เห็นด้านที่แบบเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของเขา เราไม่อยากแบบว่าไปยกด้านที่แบบเป็นความหม่นของเราอะไปให้เขาอะค่ะ เรียกว่าเป็นแบบ เลือกที่จะแสดงแต่แสดงไม่หมดอะไรประมาณนั้นมากกว่าบนโซเชียลสำหรับหนู รู้สึกว่าเป็นหนังภาพยนตร์ที่ให้ข้อคิดแต่ละคนเยอะมาก แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตีความมันยังไง เพราะงั้นก็เลยอยากให้ทุกคนแบบเออเข้าไปดูแล้วก็ไปสังเกตกันว่าข้อคิดแบบไหนที่เราได้จากการเข้าไปดู Face of Anne สำหรับภาพยนตร์ Face of Anne นะคะกำลังจะเข้าโรงเร็วๆนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ
ลองคิดดูดีๆสิคะ จู่ๆคนเราน่าจะเปลี่ยนไปได้ยังไง
เชี่ย หน้าเธอเปลี่ยนอะ